โดดเด่นมาไ,ไกล C250 Coupe คันนี้ใช่ไหมที่คู่ควรวันนี้นะครับเอมาพร้อมกับเจ้า Mercedes-Benz C250 Coupe AMG คันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างครับ C250 Coupe คันนี้นะครับ AMG เลยนะครับมาพร้อมกับชุดแต่ง AMG แท้จากโรงงานเลยไฟหน้าของเขานะครับก็จะเป็น LED Intelligent Light System นะฮะร,รูปลักษณ์เฉี่ยวกันเลยทีเดียวมาดูกันในส่วนของด้านข้างกันดีกว่านะครับล้อของเขานะครับขนาดขอบอยู่ที่19นิ้วนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะฮะมาดูด้านหลังกันดีกว่านะคะับไฟท้ายเป็นแบบ LED นะฮะแล้วก็สามารถที่จะแตะเปิดแบบนี้ได้เลย เก็บสัมภาระนะครับก็ค่อนข้างที่จะกว้างขวางเลยเบาะทางด้านหลังของเขาสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะเรียกว่าสามารถบรรจุของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับสีแดงนะครับแบงกลเรสมาพร้อมกับเบาะนะครับสามารถปรับเมมโมรีได้3ตำแหน่งเลยนะคะพวงมาลัยเป็นแบบปฏิฟังก์ชันนะคะมีปุ่มแพทเทิร์นชิพนะคะพุสคอนโทรลนะคะบนพวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะกล้อง360องศานะฮะระบบเซนเซอร์รอบคันเลยเกียร์คันนี้นะคะให้มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แบบเจ็ดสปีดมีปุ่มไดนามิกปรับเลือกโหมดการขับขี่ต่างๆได้เลยนะคะและคันนี้ยังมาพร้อมกับซันลูฟด้วยนะคะเื่องยนต์เบนซินขนาด2 0ลิตรนะครับทำแรงม้าสูงสุดถึง211แรงม้ากันเลย สำหรับใครนะคะที่ยังกังวลเรื่องการซื้อรถมือสนะครับมั่นใจหายห่วงได้เพราะว่าเรามีใบ c ซอร์ติฟิเคนะครับจากวัตถุคานะครับจะเป็นใบ Inspection นะคะสามารถมั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถที่เราหายห่วงแน่นอนครับเป็นปี2016นจดทะเบียน2017ไม้ของเขานะครับวิ่งมาเพียง1 8 0 0 0 0กว่ากิโลเท่านั้นเองเรียกได้ว่าวิ่งน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับปี16นี้นะคะ ใครสนใจนะครับเราขายเพียง1,448,000บาทเท่านั้นนะครสามารถ Walk-in หรือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยที่โชว์รูม Big Apple Car าของเรานะคะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ